สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่เข้ามาชมช่องพิยดานะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Yada Tarot นะคะ วันนี้พิยดาจะทำ random ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลต้องการสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลได้สื่อสารกับพี่ไพ่ให้ใช่ให้ตรงกับพลังงานที่ดึงดูดเข้ามาชมด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ยดาด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณผู้ติดตาม ขอบคุณคนที่กดไลค์ให้พี่ยดาด้วยนะคะ ขอบคุณจากใจจริงๆค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ ใบแรก Five of Swords อุปสรรคปัญหาการต่อสู้นะคะ ใบที่สอง King of Cups สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลต้องการสื่อสารอะไรให้เพื่อนๆ เป็นพลังงานของธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนะคะ เข้ามาชมมีครบโอค่ะธาตุดินนะคะ The Hermit สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลต้องการสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะคะ โอ้ย ชน อ่า เปิดห้าใบนะคะ ก็มีธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลมนะคะ มีไพ่ดาบ Five of Swords การต่อสู้แข่งขันนะคะ มี King of Cups เป็นผู้ใหญ่ใจดี มีความเมตตา เพื่อนๆที่พลังงานเพื่อนๆที่เข้ามานี่คือเป็นผู้ที่มีความจิตใจดี มีความเมตตา เป็นผู้ที่มีจิตใจสงบ เป็นคนจิตใจที่นิ่งเต็มพลังงานเต็มนะคะ มีสิบถ้วยด้วยค่ะ มี Hermit อุดมสมบูรณ์นะคะ เป็นจิตที่นิ่งแล้วนะคะ เพื่อนๆเป็นคนที่อยู่ในศีลธรรม มี Two of Cups มีความรักแทรกเข้ามาอีกนะคะ Two of Cups ใบต่อไปนะคะ Five of Cups ห้าถ้วย มีทั้งห้าถ้วย ห้าดาบ การเบื่อหน่าย การขาดแคล น มีไฟ โอ้โห มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเลขห้าไหมคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมเนี่ยค่ะ มีห้าดาบ ห้าถ้วย ห้าเหรียญครบเลยนะคะ มีความเบื่อหน่าย มีความขาดแคลน แต่เพื่อนๆก็ยังมีกำลังใจที่ดีนะคะ ยังมีความมุ่งมั่นที่จะต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคนะคะ เพื่อนๆเป็นคนที่มีจิตใจนิ่งมั่นคงแล้ว ไม่หวั่นไหวกับปัญหาและอุปสรรคทั้งหลายที่เข้ามานะคะ จากเป็นราชเป็น Queen of Swords นะคะ มีจิตใจเด็ดเดี่ยวเข้มแข็ง บางทีเพื่อนๆอาจจะมีความวิตกกังวลใจ ยังมีความวิตกกังวลใจอยู่ แต่ด้วยความมุ่งมั่นของเพื่อนๆ เพื่อนๆจะผ่านอุปสรรคนี้ไปได้นะคะ เพราะเพื่อนเป็นคนที่มีที่จิตใจที่กล้าหาญ แล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยนนะคะ The Hangman การตื่นรู้ การรอคอย สามไม้เท้า การสื่อสาร การเดินทาง ไพ่ใต้สำรับเป็น King of Swords นะคะ ก็ยังเป็นความที่มั่นคง มีความเด็ดเดี่ยว มีความเด็ดขาดอยู่ในตัวเองนะคะ พลังงานของเพื่อนๆนี่เป็นผู้ที่มีพลังงานเต็มนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล อยากบอกอะไรเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆเป็นคนที่มีความเก่ง มีความมั่นคง แล้วก็เป็นมีความมุ่งมั่นนะคะ และเพื่อนๆมีอุปสรรค มีปัญหา เอ่อกำลังขาดแคลน กำลังกังวลใจเรื่องใด เพื่อนๆก็จะสามารถผ่านไปได้นะคะ เพราะว่าจะเกิดการตื่นรู้ เกิดการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยว แต่การตัดสินใจของเพื่อนๆนั้นพี่เชื่อว่าต้องตัดสินใจในทางที่ถูกอยู่แล้วค่ะ ปัญหาและอุปสรรคมันเข้ามาก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องงาน ทำให้เบื่อหน่าย งานเราอาจจะมีการลองเปลี่ยนงานหาอะไรทำเพิ่ม หรือจะเดินทางเพื่อปรับปรับพลังงานใน ตัวเองอย่างนี้ค่ะ ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวลำพังนิ่งๆ หยุดนิ่ง ลองดูนะคะ พลังงานเพื่อนๆเต็มอยู่แล้ว เกิดการตื่นรู้เป็นคนที่มีจิตใจเมตตาอ่อนโยนอยู่แล้ว เพื่อนๆจะผ่านอุปสรรคปัญหาทั้งหมดนี้ไปได้อยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องกังวลใจนะคะ ความคิดมากความกังวลเนี่ย มันจะผ่านพ้นไปได้นะคะ เพราะว่ามี Page of Wands ขึ้นมาเนี่ย เพื่อนๆจะเป็นคนที่ ตื่นรู้ และจะได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ เพราะเพื่อนๆมีทั้งราชินีดาบทั้งราชินีทั้งอะไรนะคะ คิงดาบเนี่ยค่ะ ราชาดาบ ราชินีดาบ เพราะว่าเพื่อนๆตัดสินใจถูกต้องอยู่แล้วค่ะ เพื่อนๆเป็นคนที่มีความเด็ดเด็ดขาด และมั่นคง มั่นคงทางอารมณ์นะคะ แต่ถ้ามีอีโก้ก็ต้องลดลงนะคะ การมีอัตตาตัวตนนี่ก็ทำให้เราแบบ อาจจะ ตัดสินใจอะไรผิด เราต้องค่อยๆมองให้อยู่ใน อย่าง Hermit อย่างเงี้ยค่ะ ต้องอยู่ในความสงบ ปล่อยเวลาให้ผ่านไปแล้วก็ค่อยตัดสินใจ เพราะเพื่อนๆตัดสินใจถูกอยู่แล้ว เพื่อนๆก็จะหลุดพ้นจากปัญหาความวิตกกังวลทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่อีกสำรับหนึ่งนะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลอยากจะบอกอะไรเพื่อนๆนะคะ ความวิตกกังวล จะหายไป เพื่อนๆพลังงานเต็มพลังงานดีพลังงานเด็ดเดี่ยวมาก เดี๋ยวเรามาดูสำรับนี้นะคะ เรามาดูสำรับนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล และสื่อสารกับไพ่ช่วยบอกเพื่อนๆทีนะคะ สี่ถ้วย อันนี้กี่ถ้วยคะ เจ็ด แปด แปดถ้วย การหันหลัง ให้ปัญหาเบื่อหน่าย สี่ถ้วยการรอคอย รอคอย จะได้รับรางวัลอะไรหรือเปล่าคะ แปดถ้วย เดท เดท คือการจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็ห้าถ้วย ห้าถ้วยตรงกันเลย อาจจะติ๊กนะคะ เพื่อนๆอาจจะได้เกี่ยวข้องกับ อะไรที่เป็นทางกฎหมายหรือเปล่าคะ ความกฎตามกฎหมาย ความยุติธรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว คือไพ่จัสติสนะคะ การกอาจรอคอยการตัดสินอะไรอยู่หรือเปล่าคะ ตัดสินด้านการกฎหมาย ตัดสินเรื่องมรดกอย่างนี้หรือเปล่าคะ ทุกปัญหาจะจบลงนะคะ มีไพ่เดทขึ้นมา ทุกปัญหาจะจบลงแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ นี่มี King Knight of Wands นะคะ มี Temperance มี Strength โอ้ โอ้ ไพ่ มีไพ่เมเจอร์ออกมาตั้งห้าใบเลยนะคะ Death Justice Strength Temperance เออ สี่ดีเนาะ Knight of Wands Knight of Swords เป็นอัศวินผู้มีความมุ่งมั่นนะคะ Page of Wands ใต้สำรับเป็นสองดาบ อืม เพื่อนๆก็ต้องวิตกกังวลจริงๆแหละค่ะ ความคิดมากคิดเยอะ อยู่ในจิตใจของเพื่อนๆตอนนี้ เพื่อนๆอาจจะเหตุที่เราคิดเยอะเนี่ย อาจจะยังไม่เกิดอะไรขึ้นก็ได้นะคะ คิดไปเองก่อนหรือเปล่าคะ เนี่ยไพ่สองดาบขึ้นเนี่ย คิดเอง เรื่องที่คิด เอ่อ เรื่องที่เราคิดเนี่ย เราวิตกกังวลไปก่อน ทั้งที่อะไรก็ยังไม่เกิดขึ้น เพื่อนๆก็ต้องวางมันลงนะคะ วางมันลงแล้วก็ คักอย่างคักอย่างกฎแรงดึงดูดอย่างเงี้ย ก็คือเราคิดอะไรอยู่ เราก็จะได้สิ่งนั้น ถ้าเราเครียดกังวล เราเงินจะมาทันไหม เงินจะหาทันไหม ถ้าเราคิดซ้ำๆๆๆอยู่อย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราได้เจอสิ่งนั้นจริงๆ เราต้องปล่อยใจให้สบายนะคะ เนี่ย ต้องหันหลังให้ปัญหานะคะ แปดถ้วยเนี่ย หันหลังให้ปัญหา ถึงปัญหานั้นน่ะ มันไม่ได้จบสิ้นลงจริงๆ ก็เราปล่อยวางมันไว้ก่อน พอเรา กลับเข้ามาอยู่ภายในของตัวเอง แล้วก็คิดไตร่ตรองพิจารณา แล้วก็เราจะเห็นทางออกค่ะ เรามีครูบาอาจารย์ชี้นำทางอยู่แล้วค่ะ พี่เชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาชมคลิปก็คือเป็นคนดี เป็นคนที่มีจิตใจดีอยู่แล้วค่ะ เนี่ยมีไพ่เดท เดทก็แล้วก็เริ่มต้นใหม่ เรื่องปัญหาทุกอย่างจะจบลงแล้วก็ จบลงจะได้เริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดีกว่านะคะเนี่ยเห็นไหม ไพ่ ห้าถ้วยที่มีดอกดอกไม้ มีมอบดอกไม้ให้ เนี่ยนะคะ มอบถ้วยให้แล้วก็มีดอกไม้ในถ้วย ก็คือ ชีวิตของเพื่อนๆน่ะ ก็กำลังจะได้รับสิ่งที่ดีๆนะคะ เนี่ยมีจัสติก เป็นเรา เป็นคนดีแล้วก็ทำสิ่งที่ดี เราคิดในทางที่ดี ไม่ต้องวิตกกังวล คิดไปล่วงหน้า คิด ไปก่อน ทั้งที่ปัญหาอะไรยังไม่ถึง ยังไม่ถึงก็ปล่อยวางก่อนนะคะ เราก็จะได้ตามที่เราหวังนะคะ เนี่ย จัสติกคือไพ่ ไพ่ที่ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนะคะ หรือว่าจะได้ข้องเกี่ยวทางกฎหมายนะคะ เพื่อนๆเป็นคนที่มีความเข้มแข็ง เข้มแข็งแล้วก็ชนะ จะชนะอุปสรรคที่ใหญ่ๆ เห็นไหมคะ ผู้หญิงแกร่งกับสิงโต ผู้หญิงง้างปากสิงโตได้นี่คือปัญหาเนี่ยถึงจะใหญ่โตขนาดไหนแต่เพื่อนๆเอาอยู่ค่ะ เชื่อในพลังงานของเพื่อนๆนะคะ แล้วก็มีทำ Temperance อาจจะต้องปรับสมดุล ก็คือปรับความคิดละค่ะ อย่ากังวล อย่าคิดมาก อย่าคิดเยอะ อย่าคิดไปก่อน ให้คิด เท่าที่ปัจจุบันนะคะ เนี่ยเพื่อนๆต้องมุ่งมั่นนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจ เพราะเป็นคนที่มีความ เป็นอัศวินผู้พิชิตทั้งหลายเลยค่ะเนี่ย แล้วเพื่อนๆก็จะต่อสู้ได้ชัยชนะมาในครั้งนี้นี่ค่ะ Page of Wands เด็กถือไม้เท้า ถึงจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่เป็นเด็กถือไม้เท้า แต่เพื่อนๆก็จะก้าวต่อไปได้ ในอนาคต ไม่มีสิ่งไหนที่เราทำไม่ได้นะคะ เราปัญหาก็วางมันไว้ก่อนนะคะ เราทำดีเราต้องได้ดีอยู่แล้ว เราปฏิบัติดีทำดี ประพฤติอยู่ในศีลในธรรม แล้วก็ ทำสมาธิสวดมนต์อย่างเงี้ยค่ะ วันละครั้ง อย่างพี่ Yada ไม่ได้ทำทุกวัน แต่ก็ทำทุกวันพระ แล้วก็วันประจำวันเกิดก็จะสวดมนต์ก่อนนอนนะคะ ทำสมาธินะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Angel Wish แนะนำนะคะว่าเพื่อนๆ จะ เอ่อ ทำยังไงนะคะ มีคำแนะนำอะไรที่จะแนะนำเพื่อนๆนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจะแนะนำอะไรเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Angel Wish นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Angel Wish กัน คุณคิดอะไรอยู่ คิดในแง่บวกไว้ อ่า ไพ่บอกว่าคุณคิดอะไรอยู่ให้คิดในแง่บวกไว้ คนที่คุณรักต้องให้คุณมีชีวิต ต้องการให้คุณมีชีวิตที่ดีตามที่คุณเลือกทางเดินไว้ คนที่คุณรักก็คือ คนที่คุณรักต้องการให้คุณมีชีวิตที่ดีตามที่คุณเลือกนะคะ คิดอะไรอยู่ก็ต้องคิดในแง่บวกอย่างที่พี่ Yada บอกนะคะ ถ้าเราคิด คิดเอ่อไปในแง่ลบ คิดแต่ในทางที่แบบว่าเราก็จะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามานะคะ เราต้องคิดในแง่บวก คิดในแง่ดี ทำพลังงานให้สูงๆ แล้วเราก็จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ครอบครัวของคุณต้องการคุณในตอนนี้ นางฟ้าให้กำลังใจคุณอยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ให้กำลังใจคุณอยู่นะคะ รวมถึงพี่ Yada ด้วยนะคะ และเพื่อนๆของเราก็ให้กำลังใจนะคะ เพื่อนๆที่กำลังมีปัญหาอยู่ก็ตั้งสตินะคะ แล้วก็คิดทบทวนพิจารณาอยู่ไม่ต้องคิดไปเอง ไม่ต้องคิดไปก่อนนะคะ ไม่ต้องกังวล คิดบวกเข้าไว้นะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขและสมหวังนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมปรารถนาเร็ววันทันใจเหนือความคาดหมายทุกประการ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาชม สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ Yada ด้วยนะคะ